สวัสดีครับ อยู่ผมมิสเตอร์แพน วันนี้ก็ผมก็จะมา เนี่ยครับกิจกรรมผมก็จะมาแจกเกมนะครับ แจก Uncoded จำนวนสองเกมนะครับผม กติกาก็ง่ายๆมากเลยฮะ เพียงแค่คุณก็ Subscribe ฮะ สองไลค์เพจ โพสต์แชร์เพจนะครับผม สาม สามนะฮะ ผมก็จะมีคำถามว่าดูคลิปมิสเตอร์แพนมีสาระไหม <laughs> พร้อมอีเมลด้วยนะ สี่ รอจนกว่าผมจะว่าง สี่จุดห้า ยังมีเหรอ หรือผมไปธุระไม่ว่าง พอผมมาแล้วจะมีคอมเมนต์ว่าปิดนะ ก็คือ ส่งมาเรื่อยๆนะครับ แล้วจะพอมีคอมเมนต์ว่าปิดก็คือจบนะฮะ โอเค ก็อย่าลืมไปอ่า เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ ทำไมผมมาเร็วจัง แปลว่ามาเร็วเค็มเร็วเลยประมาณนี้ อ่า ก็อย่าลืม อย่าลืมมาซื้อสินค้าร้านสปอนเซอร์ผมเองนะ OmnerGameStore นะครับผม ที่ เป็นสปอนเซอร์หลัก อย่างเป็นทางการของรายการผมนะ ก็มาเลือกซื้อกันได้เลยว่า เนี่ยมี มีเกมอะไรบ้างเนี่ย เกมเขา ราคาถูกนะครับผม โอเค ก็ไออันนี้ไม่เกี่ยวไว้ <laughs> โอเค จะ Uncoded สองกิฟต์นะครับ ย้ำอีกทีสองกิฟต์นะครับ อ่า ถ้าใครอยากคุยกับผมนะก็สามารถ add Steam ได้นะฮะ แพนเซต Channel นี่ นี่ตรงนี้ ก็ไม่มีคนคุย <laughs> โอเคก็ จบ จบ อะไรวะ จบ เอ่อ เขาเรียกว่า อ่า เราลืมช่างมันนะ โอเค โอเคก็ผมไปแล้วครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมซื้อเกมแท้ด้วยล่ะ อ่ะ มาบอกแค่นี้แหละ